สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าจากสาวพิมพ์อุดร ทู ยู เค พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า <laughs> คือจ้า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 มาป่านนกแก้วเลยเนาะพี่มาสัน กะสันตัวเนาะพี่น้องค่ะทักทายเพื่อนบ้านเด้อค่ะได้ทักทายพี่น้องทุกทุกคนทั่วโลกนะคะทุกทุกชาติทุกทุกศาสนานะคะพี่น้องค่ะเราคือเพื่อนร่วมโลกกันนะพี่น้องจ้าเอ็ม สาวพิมพ์มานี่ก็สิ หิวเข่าพี่น้องค่ะหิวเข่าเอาหิวก็คือสิไม่ยากข่อยสาวพิมพ์บ่ได้ยากค่ะบ่ได้ยาก <laughs> บ่ยากจ้าบ่ยากเนาะค่ะเนาะเอ็ม สิพามาเฮ็ดเอ็ม แกงอ่อมเค็มหมูนะคะเค็มหมูเค็มหมูที่สาวพิมพ์ซื้อมื้อนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอ็มหิวหิวหิวแห้งเนาะค่ะกินมื้อเช้านี้ผัวเฮ็ดขัวไข่ให้กินเนาะค่ะขัวไข่ใส่ผักใส่เอ็ม ใส่คอตเทจชีสเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็กินบ่หลายพร้อมเนาะค่ะบัดทีนี้ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามแล้วสาวพิมพ์สิไปเฮ็ดงานบ่ายสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสาวพิมพ์สิฟ้าวเฮ็ดเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเนาะไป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 มาเฮ็ดแกงอ่อมนำกันเนาะพี่น้องจ้าแกงอ่อมเค็มหมูเนาะค่ะพี่น้องจริงๆเอ่อมัน เค็มเนื้อมันสิแซ่บกว่าเค็มหมูเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อันเลี้ยวเขาในตู้สาวพิมพ์นี่บ่มีอีหยังเนาะค่ะแปลนเออเติร์ดนะคะเพราะว่าเอ่อครอบครัวนี่กำลังอัน ละเลงกันลดความอ้วนเนาะค่ะแต่บางครั้งมันก็ต้องมีบ้างเนาะค่ะหิวนะคะพี่น้องค่ะ เอ่อก็เลยต้องเฮ็ดเนาะค่ะต้องเฮ็ดกินบ้างเนาะค่ะกินกินกินให้รู้จักความมันก็บ่อ้วนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าคันเฮ็ดแล้วมันก็ต้องกินคือว่านั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่นั่นล่ะค่ะไปกันเลยนะคะเนาะไปทำกันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ รอดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ะ แบบหนึ่ง สาวพิมพ์ก็มีหมูนะคะนะมีหมูนี่เห็นบ่หมูนะคะนะพี่น้องจ้ะ หมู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 เค็มนะคะหมูเค็มเค็มหมูก็ว่ากันไปนะคะก่อนอื่นก่อนใดก็ต้องติดเตาไฟนะคะเนาะติดเตานะคะพี่น้องค่ะติดเตานะคะเนาะ มันก็ต้องอยู่แน่นอนอยู่แล้วล่ะสาวพิมพ์มันก็ต้องติดเตาคำว่าติดเตาสามารถเซียน เฮ็ดได้ว่าตีเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ หอมนี่สาวพิมพ์จะไม่ตำนะคะไม่ตำนะคะหอมนี่สาวพิมพ์ก็จะเทลงไปเลยนะคะกับหมูนะคะเนาะ กับหมูเรานี่แหละค่ะหมูเค็มมันบ่เป็นหยังหรอกบ่ข้าวนะคะพี่น้องค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะพี่น้องค่ะ อัน น้ำพริกของสาวพิมพ์เป็นพริก แกงอ่อมนี่ก็สิมีตะไคร้เนาะค่ะมีตะไคร้มีกระเทียมแล้วก็มีพริกเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ตะไคร้กระเทียม ตะไคร้กระเทียมและพริกนะคะพี่น้องค่ะสาวพิมพ์ก็สิเอาลงไปเนาะค่ะเนาะ เอาลงไปเลยนะคะพี่น้องจ้ะ ใส่น้ำแน่อีน้อยแน่น้อยอุจุเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำหน่อยๆอุจุอิจิก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ะแป๊บนึงนะคะนะ ก่อนอื่นก่อนใดก็อย่าอย่าลืมนะคะพี่น้องน้ำล้างครกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำล้างครกนี่ใส่ลงไปเลยนะคะถ้าไม่ใส่น้ำล้างครกมันบ่แซ่บนะคะพี่น้องการทำมาจูเนาะกินเฮาเนาะเราต้องใส่น้ำล้างครกนะคะพี่น้องค่ะ เออนั่นแหละปล่อยมันเลยนะคะมันจะไม่คาวนะคะเพราะว่าเป็นหมูหมูที่เค็มแล้วนะคะเค็มอีหลีอีหลอนะคะต้องล้างน้ำก่อนเนาะค่ะก่อนจะเฮ็ด ก่อนเสียมาเฮ็ดน้ำกินต้องล้างน้ำก่อนนะคะพี่น้องค่ะสาวพิมก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเนาะค่ะผักที่สาวพิมมีใส่กับซิมีเอ่อ ผักบรอกโคลีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ดอกกระหล่ำเนาะค่ะเนาะ กระหล่ำดอกเนาะค่ะแล้วก็จะเป็นเอ่อ อะไรนะคะ พริกหยวกหวานเนาะพริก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 หยวกไงนะคะพี่น้องค่ะ เออ จัดไปจัดไปเนาะเขาตายแล้วน้ำปลาสาวพิมพ์เบิดก็ไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่า เอ่อยังไงยังไงมันก็เค็มอยู่แล้วคือหมูเค็มเนาะ <laughs> พอแล้วว่าอีกหมูเค็มญาติหมูพี่น้องลืมนะคะพี่น้องค่ะ หมูเค็มหมูเค็ม แกงอ่อมเหลวเคลมนะคะพี่น้องค่ะแล้วแป๊บนึงนะคะรอแป๊บนึงโอ้ยจะมันเสียงอย่างดอกกวกกกักกัก สามีเมียนี่แหละ อยู่ข้างๆนี่ <laughs> เพิ่นกระเทศนักกินของเพิ่นคือกันนะคะพี่น้องจ้ะ <laughs> รอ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  รอแล้วก็รอต่อไปนะคะพี่น้องค่ะ เอามันคือบอมันมันทำไมไม่ตามเนี่ย <laughs> เออ รอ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 นะคะพี่น้องจ๋ารอแป๊บนึงนะคะเนาะ เอาเบิ่งไปน้ำกันเลยละพี่น้องค่ะเบิ่งไปน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ บ่โดนดอกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เบิ่งไปน้ำกันแล้วมากินน้ำกันด้วยพี่น้องค่ะคันบ่กินบ่ได้นี่พวกเจ้าเบิ่งแล้วพวกเจ้าต้องกินเนาะค่ะนะพี่น้อง <laughs> เออ เออนั่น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 ขัวกันไหนสาวพิมพ์ขัวกันจ้าพี่น้อง ต้องคั่วหมูนะคะคั่วหมูให้สุกก่อนนะคะพี่น้องค่ะค่อยเอา <coughs> สาวพิมพ์ขัวหมูแป๊บนึงนะพี่น้องจ้า ต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง หมูกำลังจะสุกนะคะใส่เลยไปเลยค่ะมีแต่แนวสุกยากดอกผักอยู่นี่ ผักอยู่ในนี่มีแต่แนวสุกยากว่าติพี่น้อง เอาคั่วไปน้ำกันเลยค่ะคั่วน้ำกัน เนื้อกับผักว่ามันซ้ำกันพี่น้องเอ้ย น้ำปลาเหยาะนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะเหยาะน้ำปลานิดนึงนะคะเนาะ น้ำปลาร้านะคะแกงอ่อมนี่ต้องใส่น้ำปลาร้านะคะพี่น้องค่ะน้ำปลาร้านิดนึงนะคะพี่น้องจ้า ผงชูรสห้ามขาดนะคะถ้าใครไม่กินผงชูรสก็ใส่น้ำตาลเหยาะน้ำตาลนะคะอย่าบ่แม่นนั่นเฮ็ดของหวานนี่พี่น้องค่ะ บ่แม่นเฮ็ดของหวานนะคะเฮ็ดน้ำกินนะคะใส่น้ำตาลก็จะใส่หลายนะพี่น้องค่ะใส่พอแซ่บนะคะพี่น้องค่ะถึงคือกันแล้วก็สาวพิมพ์ใส่อัน ใส่ผงชูรสนะคะใส่ใส่ผงชูรสใส่หน่อยมันก็บ่แซ่บนะคะพี่น้องใส่หลายๆมันก็แซ่บ <laughs> ได้อยู่แม่นบ่ได้อยู่แม่นบ่นี่กำลังสิสุก เออ จวดจวดพี่น้องคะจวดจวด จัดไปจัดไปนะคะพี่น้องจ้า คั่ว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  <coughs> คั่วไปคั่วไปนะคะพี่น้องค่ะเออมันยางน้ำอยู่ อันนี้บ่มันยัง รอให้ผักยุบ แต่ว่า น้ำของสาวพิมพ์นะสาวพิมพ์ต้มไว้แล้วเรียบร้อยนะคะใส่น้ำต้มนะคะพี่น้องค่ะมันค่อยสุกเร็วเนาะค่ะพี่น้อง สาวพิมพ์บ่ใส่น้ำเย็นเด้พี่น้องจ้ะ แป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ยเอาย่างออกมาย่างออกมา เออ น้ำต้มเดือดเดือดนี่แหละค่ะใส่ลงไปเลยนะคะแกงอ่อมอย่าใส่น้ำเยอะนะคะพี่น้องค่ะถ้าถ้าว่าซันเขาเขาบริวาแกงอ่อมเด้ อันใส่แกงอ่อมใส่น้ำหลายๆนี่มันเป็นแกงอ่อมเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเจ้าเอิ้น ไอ้แกงเงิน <laughs> แกงลอยน้ำเนาะค่ะ ใส่หน่อยเอาเจาะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนี้ก็รอให้แค่ผักสุกนะคะพี่น้อง เออเดี๋ยวสะครับเดี๋ยวมันสุกแล้วสาวพิมพ์สิให้เบิ่ง นะพี่น้องคะ รอก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แล้วแล้วพี่น้องจ้าแล้ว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 สุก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 คือสุกนะคะ สุกคือสุกอย่าให้ผักมันเละ ผักเละมันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ ตักแล้วกินเลย ตัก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 เออ <coughs> โอ้ยจามฟุ้งจามไฟ จามฟุ้งจามไฟนะคะพี่น้อง ปักพริกกับ แนวมันห่อนเนาะ เออ กินเลนก็ได้กินกับเขาก็ดี ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาติดตามรับชม <coughs> ช่องสาวพิมพ์นะคะช่องเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะผลักดันเนาะค่ะ ให้สาวพิมพ์ได้ทำได้มาถึงจุดนี้ได้นะคะพี่น้องคะเงินไม่เกี่ยวนะคะเงินไม่สำคัญนะคะหาข้างนอกได้นะคะแต่ แต่นี่มันคือความสุขของสาวพิมพ์นะคะที่ที่ทำมานะคะเนาะก็ขอบคุณเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกทุกคนนะคะกำลังแรงใจนะคะ น่ากินถ้วยเดียวก็อิ่มได้เบิดมือ ไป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 กินต่อกันนะคะพี่พี่น้องคะไปกินกันเลยนะคะพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งนะคะแล้วพ้อกันคลิปต่อๆไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังแรงใจให้สาวพิมพ์เด้อนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้สาวพิมพ์นำเด้อพี่น้องค่ะถ้าหากถ้าแพงก็กดติดตามนะคะพี่น้องก็กดกระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะเพื่อสาวพิมพ์ในปิ้งปังขึ้นมากับพี่น้องสิเห็นนะคะพี่น้องค่ะบ๊ายบายรักๆทุกๆคนนะคะ บายจ้า